เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ผมปาร์คเลิฟเกม Minecraft นั่นเองนะครับ และตอนนี้อยู่ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองครับผม โอเคผมตอนนี้ผมก็อยู่กับอ่า Minecraft Bedrock นะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำเป็นแบบว่าห้องอ่าโชว์นะครับผมโชว์ไอเทมอะไรแบบเนี้ยนะครับอ่าซึ่งเดี๋ยวผมจะทำไว้ประมาณตรงไหนดีว่า ตรงนี้เมฆมันบังแล้วมันดูมืดๆนะฮะเดี๋ยวผมแก้เวลาก่อนดีกว่าเอาสักเท่าไหร่เดี๋ยวหกพันไหมหรือผมต้องปิดเมฆวะปึ๊บเอาโอเคครับผมปิดเมฆไปฮะมันแบบว่าเงามันบังนะครับผมเดี๋ยวผมสร้างไว้เอ่อตรงตรงนี้ละกันนะครับผมมาโอเคครับผมของที่ต้องใช้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่างแรกเนี่ยอ่าเราจะต้องขุดนะครับผมอ่าบล็อกหนึ่งก่อนนะครับฟึบแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจะวางเป็นอ่า slab อันนึงนะครับผมอ่าแล้วก็ armor stand นะครับก็ด้านหน้าเนี่ยมันจะคือด้านนี้นะก็คือด้านอ่าของแขนขวามันนะครับนี่ด้านนี้คือด้านหน้านะก็ด้านนี้เนี่ยเราจะให้ถืออ่าของนะครับผมที่เราจะโชว์นะฮะก็อันนี้เนี่ยผมจะโชว์เป็นดาบเพชรก่อนละกันนะครับทีนี้ผมกด shift แล้วผมคลิกขวาไปสี่ครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับผมอ่ะก็จะเป็นการเปลี่ยนท่า pose นั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบว่าท่าแบบชูดาบไว้แบบเนี้ยนะครับผมอ่ะอันนี้คือท่าที่ถูกต้องนะครับอย่างต่อไปครับผมเดี๋ยวเราจะมาดันกันนะผมซึ่งอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะดันอ่ามาทางนี้ก่อนละกันนะครับปึ๊บวางกันไว้ก่อนโอเคก็ผมจะเอา piston นะครับผมเนี่ยดันให้แบบมันขยับเข้ามาแบบนี้นะครับหนึ่งครั้งครับผมปึ๊บเอาละแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นดันมาด้านนี้ครับผมอ่ะก็วางกันไว้แบบนี้ปึ๊บเอาละทีนี้เราก็จะดันนะครับผมชืบโอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับดันสองรอบนะทีนี้เนี่ยตรงนี้เราจะทุบออกครับผมแล้วก็วาง armor stand เข้าไปนะครับแล้วก็อ่าใส่หมวกเหล็กครับฟึบอ่าตรงนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนแบบอ่าแท่นนะครับผมแท่นแบบตั้งโชว์อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ฮะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะวางขึ้นมาแบบนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยผมจะดันอ่าแบบบล็อก pillar quartz นะครับผมอ่าซึ่งทำไมผมใช้อันนี้นะครับก็ผมว่ามันสวยดีนะมันดูเหมือนแบบเออเป็นแท่นเอาไว้แบบโชว์ของดีอ่ะเออมันดูเหมาะดีนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวจะดันอันนี้ลงมานะครับวาง piston นะผม redstone ชืบหนึ่งทีครับผมแล้วก็อีกทีหนึ่งครับชืบแบบนี้โอเคนี่เห็นป่ะมันจะเป็นแบบนี้แล้วครับผมเป็นแบบว่ามีแท่นนะครับผมวางโชว์ดาบอะไรอย่างเงี้ยขั้นตอนต่อไปครับผมเราก็จะมาทำ background กันครับอ่าวางไปฟืบแบบนี้ครับผมวางไว้อ่าเอาแบบที่ต้องการเลยนะครับซึ่งเป็นประมาณนี้ก็ได้นะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะดันลงมาบล็อกหนึ่งครับผมดันแบบนี้เล็งลงมาครับอ่ะแล้วก็ redstone ผมชืบโอเคทีนี้ก็ได้แล้วนะครับต่อไปก็เออผมลืมกระจกนะครับผมเราจะเอากระจกมาวางใส่นะครับซึ่งเราเลือกเป็นสีอะไรก็ได้นะแต่แบบผมเลือกเป็นกระจกใสนะครับมันก็แบบดูสวยดีอะเออวางเข้าไปครับชึบเอาละเรียบร้อยครับผมเป็นแบบว่าตู้โชว์ไอเทมนะครับผมอ่าแต่แบบมีอันเดียวเดี๋ยวมาดูเหงาไปอ่ะเดี๋ยวผมทำอีกอันนึงดีกว่านะครับผมทุบอ่าตรงนี้ออกก่อนละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำไว้ข้างๆประมาณตรงนี้นะครับผมก็ขั้นตอนแรกเลยมาทวนกันใหม่นะครับก็คือวางเนี่ย armor stand นะครับผมคราวนี้ผมให้ถือดาบอะไรดีวะดาบทองไหมเออถือแบบโชว์ดาบทองแล้วกันนะครับเปลี่ยนเป็นท่า pose ที่สี่นะครับผมฟื้แบบนี้อ่าต่อไปเราก็จะดันเข้ามานะครับผมไม่ยากเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยดันครั้งที่หนึ่งปึ๊บดันครั้งที่สองนะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับผมวางอีกอันนึงฮะใส่กอเหล็กเข้าไปนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวนี่มันจะมืดปะเนี่ย time set สัก ห้าพัน โอเคครับผมเสร็จแล้วก็วางมาแบบนี้อ่ะดันอันนี้ลงมาครับผมชึบ โอเคเนี่ยผมบอกเลยแบบง่ายมากอะแค่นี้เองนะครับผมทีนี้เราก็จะวางมานิดหน่อยปะนึงตรงนี้อ่าวางมาแบบนี้เอาล่ะตรงนี้ก็ทำการดันลงมาเหมือนเดิมนะครับผมดันมาแบบนี้ชึบโอเคขั้นตอนสุดท้ายผมกระจกฮะอ่ะทีนี้เราจะมาตกแต่งกันสักหน่อยนะครับผมก็แบบเหมือนแบบเป็นพิพิธภัณฑ์โชว์ของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาพรมมาวางแล้วกันนะครับโอเคอย่างแรกก็วางพรมไว้แบบนี้นะครับปึ๊บเอาล่ะมันจะได้แบบดูหรูขึ้นมานะครับผมอ่ะเป็นเหมือนแบบพิพิธภัณฑ์โชว์ของอะเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นอ่าบล็อกควาร์ดเดี๋ยวเอ้ยควาร์ดมันดูแบบว่าไม่เรียบอะผมเอาเป็นอันนี้ก็ได้อะคอนกรีตสีขาวครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางแบบว่าเป็นอ่าดอกไม้กันสักนิดนึงนะครับผมผมจะวางไว้แบบนี้นะฟืบเอาล่ะอ่าตกแต่งแบบนี้นะครับสวยดีแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราทำเป็นไอ้นี่โชว์หน่อยไหม item frame ซะหน่อยฮะปึ๊บอ่าแปะไว้ตรงกลางครับผมแล้วก็ใส่ดาบเข้าไปนะครับอันนี้ผมเอาเป็นดาบ netherite แล้วกันนะใส่เข้าไปแบบนี้หมุนซะหน่อยฟืบเอาล่ะโหอย่างเท่ครับผมและนี่คือพิพิธภัณฑ์อ่าโชว์ของของเรานะครับผมอ่าซึ่งเดี๋ยวผมลองใส่ไฟซะหน่อยไหมให้มันดูแบบว่าอลังการอะไรเงี้ยอ่ะ sea lantern นะผมลองใส่เข้าไปดูฟืบโอ้โหนี่โชว์ไฟขึ้นมาแบบนี้ครับดูสวยขึ้นเยอะเลยเอาล่ะก็สามารถไปลองสร้างกันได้นะครับผมในอ่า Minecraft Bedrock นะครับผมอ่าแล้วแบบยิ่งใส่ shader แบบเนี้ยยิ่งสวยเลยนะครับเออไปลองกันดูกันได้นะครับนี่ใส่ไฟเพิ่มอีก เออดูแบบเป็นของโชว์ทันทีเลยนะครับแบบนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคผมมาคุณผู้ชมฮะอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นความรู้ใหม่เลยนะครับผมก็คุณผู้ชมน่าจะรู้จักอ่าเอฟเฟกต์ soul speed ใช่ไหมคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะลอง enchant ให้ดูนะก็เอาอ่ามาสักอันหนึงนะครับ soul speed โอเคปึ๊บเอาละฮะจับตีบวกเข้าไปนะครับผมก็ไอ้เจ้า soul speed นี้เนี่ยปกติก็คือแบบว่าถ้าเราใส่ปุ๊บเนี่ยอ่าใส่แบบนี้นะครับผมมันจะเร็วต่อเมื่อเราอยู่บน soul sand นะครับอันนี้เดี๋ยวลองวาง soul sand ดูแบบนี้ครับฟึบอ่าเวลามายืนปุ๊บเนี่ยมันจะแบบเห็นป่ะมันจะเป็น speed อ่ะคือมันจะวิ่งเร็วนะครับผมแต่ว่ามันมี trick อย่างหนึ่งนะครับผมในการใช้เอฟเฟกต์นี้เนี่ยนะครับผมซึ่งแบบว่าทำให้แบบเราใช้แบบ speed นี้เนี่ยมาวิ่งในแบบพื้นปกติแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันทำกันยังไงนะฮะอย่างแรกก็อ่าเฮ้ยตรงนี้ก็ได้อยู่นะเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับผมก็วิธีเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไป survival ด้วยจะได้ดูแบบว่าเหมือนเล่นปกตินะครับผมขั้นตอนแรกเลยนะเราจะต้องมายืนเหมือนแบบกึ่งกลางอย่างนี้ก่อนนะครับอ่ะอันนี้เราก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์อ่ะ speed มาแล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยเราสามารถวิ่งไปได้เลยนะแต่เราต้องยืนแบบกึ่งกลางเงี้ยวิ่งไปครับฟืบอ่าเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ดิอ่าขึ้นมากึ่งกลางนะครับผมแล้วก็วิ่งไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหนึ่งมันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่ามันต้องได้นะอ่ะเอาใหม่ยืนอย่างนี้แล้ววิ่งไปนะครับโอเคคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเป็นโลกที่แบบผมเอาไว้ทดลองนะครับก็อ่าแป๊บนึงเดี๋ยวใส่ soul speed ก่อนโอเคมาได้ soul speed แล้วนะครับก็เนี่ยเวลาเราแบบขึ้นมายืนอย่างนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วแบบถ้าเราวิ่งในทางตรงแบบเนี้ยเออก็คือแบบมันจะได้เอฟเฟกต์ soul speed ครับซึ่งถ้าแบบมันเหมือนแบบองศามันดีๆหรือเปล่าวะมันจะได้แบบเอฟเฟกต์ยาวๆเลยอะแบบเนี้ยฟืบเห็นป่ะเออเนี่ยเราวิ่งได้แบบมี speed ยาวๆเลยนะครับแบบโดยที่พื้นตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ soul sand นะครับผมอ่ะแต่แบบตกมาปุ๊บความเร็วมันจะหายไปนะครับผมซึ่งเดี๋ยวลองใช้แบบเมื่อกี้แป๊บนึงเออมันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะ ตรงนี้เนี่ยเอาใหม่ดิโอเคเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ให้มันเท่าเทียมกันเลยมาอย่างแรกผมจะขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งไปเฮ้ยไม่ได้หรอหรือว่าเป็นครีเอทีฟเหรอเอาใหม่ดิ อ่าขึ้นมาแบบนี้นะครับฟืบเอางี้เดี๋ยวผมลองแบบว่าอ่าสร้างพื้นที่ขึ้นมาดีกว่านะครับผมผมจะทำตรงนี้เนี่ยเป็น soul sand นะครับแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะวางมาแบบนี้ฟืบเอาล่ะเหมือนแบบเป็นข้ามสะพานอะไรเงี้ยนะฮะโอเคเอามาถึงประมาณตรงนี้แล้วกันนะผมไหนลองใหม่ดีมันต้องได้ดิเอาใหม่ขึ้นมาครับฟืบวิ่งไปเออเนี่ยได้แล้วครับผมวิ่งแบบว่าอ่าแบบกึ่งกลางบล็อกนะครับผมนี่แล้วก็จะวิ่ง speed ได้แบบนี้เลยนะครับผมเฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยวิธีนี้ดีนะคือแบบว่าไม่ต้องมียา speed อะไรก็วิ่งเร็วได้ครับมีแบบ soul speed แบบเนี้ยใช้นี้เป็นตัว boost อันนึงครับผมแล้วก็วิ่งข้ามไปเลยแบบนี้โอ้โห เนี่ยผมลองไปใช้ได้นะครับซึ่งถ้าแบบอยู่กึ่งกลางแบบเมื่อกี้ก็คือวิ่งได้ยาวๆเลยนะเออถือว่าเป็น trick ที่ดีครับผมและอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็น trick ที่แบบว่าเอาไว้ใช้ใน Nether นะฮะฟึบโอเคครับผมปกติเนี่ยถ้าเราอยู่ Nether เนี่ยเราจะไม่สามารถแบบว่าวางน้ำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมอ่ะสมมติถ้าเราติดไฟนี่คือแบบงานเข้าเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับผมมาผมเจอที่เหมาะในการสอนแล้วนะครับผมก็ไปตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะจุดไฟนี้ไว้ครับผมก็เนี่ยคุณผู้ชมปกติถ้าเราติดไฟปุ๊บเนี่ยแล้วเราต้องการจะแบบว่าทำให้เราหายติดไฟเนี่ยคือเราวางน้ำไม่ได้นะครับผมเห็นปะวางปุ๊บแบบเหือดแห้งเลยนะฮะแต่เรามีวิธีครับผมโอเคฮะซึ่งเราก็จะมาใช้แบบว่าหลักการปรุงยากันนะผมอ่ะอย่างแรกเราก็จะแบบเอาขวดเนี่ยตักน้ำเข้ามาแบบนี้นะครับผมอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะใส่ขวดเข้าไปครับใส่ gunpowder ครับผมแล้วก็อ่าผง blaze นะครับอ่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการทำแบบว่ายาแบบชนิดในการแบบปานะครับผมอ่ะแต่แบบอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแค่แบบน้ำเปล่าเฉยๆนะครับผมไม่มีผลอะไรนะทีนี้ผมเวลาเราติดไฟเนี่ยเราสามารถปาเนี่ยเพื่อดับไฟได้ครับอ่ะลองดูนะฟื้บปาเข้าไปฟื้บเห็นปะเออไฟดับนะครับผมแต่แบบ <laughs> ที่ติดตัวเราแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองใหม่สมมติแบบเราติดนิดเดียวเลยปึ๊บแบบนี้อ่ะเอ้ยโอเคดับได้ทันนะครับผมลองใหม่ทีดิปึ๊บปึ๊บอ่านี่ปาปึ๊บดับเลยนะครับผมอ่ะถือว่าเป็นวิธีที่แบบว่าถ้าใครต้องการที่จะแบบพกน้ำเอาไว้ดับไฟใน Nether เนี่ยอ่ะก็แบบพกมาเป็นขวดยาแบบปาได้นะครับผมก็จะช่วยเราได้เยอะเลยนะโอเคคุณผู้ชมอย่างต่อไปเนี่ยอ่ามันจะเป็นแบบว่าวิธีการตกแต่งแบบใหม่ใน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับผมซึ่งอันนี้แบบตกแต่งกับกระบองเพชรอะนะอย่างแรกผมว่าผมจะต้องเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นทรายเยอะๆก่อนเอาล่ะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็หยิบกระบองเพชรมาฮะทีนี้ผมผมจะเอาอ่าเทียนไขมานะครับซึ่งผมเลือกเป็นสีชมพูครับผมเอาล่ะมาทีนี้ครับผมอ่าอย่างแรกผมจะวางทรายไปอันนึงนะครับแล้วก็วางเทียนไขไปแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ด้วยแล้วกันวางไปอันนี้ผมผมก็จะวางเป็นกระบองเพชรสักชั้นหนึ่งนะครับอ่ะแล้วก็วางทรายไปเหมือนเดิมครับผมก็วางไว้อ่าประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยวางกระบองเพชรไว้แบบสองชั้นนะครับฟืบแล้วก็ทรายผมวางเข้าไปนะครับทีนี้เนี่ยผมก็จะทุบทรายออกครับฟืบทุบออกให้หมดเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยเราก็จะเอากระบองเพชรมาวางใส่เข้าไปครับฟืบเอาล่ะแบบนี้เลยครับผมอันนี้มันได้อยู่แล้วนี่หว่านะครับคือเหมือนแบบเป็นการตกแต่งนะครับผมซึ่งแบบทำให้กระบองเพชรเนี่ยมันดูเหมือนแบบอ่ามีดอกอ่ะเออคุณผู้ชมฮะเป็นสีชมพูซึ่งแบบดูไกลนี่เออก็แบบสวยดีเหมือนกันนะฮะก็คือแบบว่าเป็น trick ในการตกแต่งกระบองเพชรนะครับผมในเวอร์ชันใหม่นั่นเองนะครับอ่าใช้เทียนไขมาช่วยนะครับผมถ้าเป็นสีชมพูนี่แหละเออสวยสุดแล้วเชื่อผมดิ <laughs> ผมไปดูมานะครับผมแบบเขาใช้สีชมพูนี่แหละเออแล้วแบบเนี่ยมันก็ดูเหมือนแบบเป็นกระบองเพชรทางผู้ชมแล้วมีดอกอะไรอย่างเงี้ยเออสวยมากเลยนะครับเพราะว่าเทียนไขเนี่ยมันแบบเป็นอะไรที่แบบมันลอยได้อะคุณผู้ชมเนี่ย <laughs> ระวางไปปุ๊บอ่ะทุบปุ๊บมันก็ลอยได้แบบนี้ครับผมมันก็เลยแบบสามารถนำมาตกแต่งแบบนี้ได้นั่นเองนะครับอ่าและอย่างสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองทำตามหน้าปกคลิปกันดีกว่าครับผมซึ่ง ก็จะเป็นแบบว่าหมาเนี่ยใส่ชุดเกราะใช่ไหมคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าซึ่งผมจะสร้างไว้ประมาณตรงนี้นะครับอย่างแรกผมจะเตรียมอ่า redstone แล้วกันแล้วก็ dispenser นะครับผมเอาล่ะผมก็จะวางไว้สี่อันนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ด้านบนเป็นสี่นะครับผมผมก็จะวางไงดีวะแป๊บนึงนะปึ๊บทุบลงมาแบบนี้นะครับวางลงมาแบบนี้โอเคครับผมก็จะได้แบบเป็นสี่ด้านแล้วนะครับอ่ะสี่อันนี้เนี่ยผมก็จะใส่ชุดเกราะไปสี่อันเลยนะครับผมเอาเป็นอ่า netherite แล้วกันเนาะเอาล่ะ <laughs> เดี๋ยวหยิบมาปุ๊บได้ achievement ด้วยนะครับผมก็เท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยก็คือน้องหมาเนี่ยมันสามารถแบบว่าใส่ชุดเกราะครับผมแล้วแบบใช้งานเอฟเฟกต์ได้นะครับแบบอย่างใส่ Frost Walker ใช่ไหมมันก็จะแบบเดินแล้วก็ทำให้อ่าแถวนี้แบบเป็นน้ำแข็งได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาลองดูดีกว่านะครับผมก็ใส่เข้าไปเลยฟืบโอเคครับผมใส่เข้าไปให้หมดนะครับทีนี้ผมจะวางวงจรมาประมาณนี้ฟืบวางอ่าประมาณนี้ครับผมโอเคแล้วก็วางเชื่อมมาแบบนี้นะครับคันโยกครับผมอ่ะปักไว้ก่อนฟืบทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยผมจะวางน้องหมานะครับผมแล้วก็ทำให้มันเชื่องนะน้องหมาอยู่ไหนวะโอเคเจอละ wolf นะครับผมอ่ะวางไว้ปึ๊บทำให้มันเชื่องโอเคนั่งอยู่ตรงนี้นะทีนี้เดี๋ยวแบบเราลองใส่เกราะปกติก่อนแล้วกันนะครับผมดูซิว่าแบบมันใส่ได้หรือเปล่านะฮะสาม สอง หนึ่งชึบเอาล่ะ <laughs> ใส่ไม่ได้เหรอเออเกราะกระเด็นออกมาหมดเลยนะครับผมอ่ะแต่เดี๋ยวผมอ่ะ enchant ไว้ก่อนแล้วกันตรงรองเท้าเราจะใส่เป็น Frost Walker ไว้นะครับโอเคนี่ Frost Walker นะครับตีบวกอัดมันเข้าไปทีนี้ผมวิธีแก้นะครับทำให้น้องหมาเนี่ยใส่ชุดเกราะได้ครับผมนี่ฮะผมเตรียมคำสั่งนี้มาครับผมซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถก๊อปไปวางได้เลยนะครับผมผมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบแก้ข้อมูลอ่ะ entity นิดหน่อยนะครับผมอ่ะก็ enter ไปเลยครับทำไมไม่ได้วะเอาใหม่ดิปึ๊บอ๋อโอเคได้แล้วนะครับผมอ่ะมันก็จะแบบแก้อ่ะเจ้าตัวที่แบบอยู่ใกล้เรานะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องหมาสามารถใส่ชุดเกราะได้แล้วครับอ่ะเดี๋ยวลองดูใหม่นะใส่เข้าไปแบบนี้ครับผมปึ๊บโอเคคุณผู้ชมพร้อมยังฮะสาม สอง หนึ่งโยกไปแล้วผมอ่ะเอ้ยเดี๋ยว <laughs> มันยังไม่ออกนี่หว่าเอาใหม่ปึ๊บเอาละโอเคตอนนี้อ่ะชุดเกราะหายไปแล้วนะครับแล้วก็เอ้ยทำไมรองเท้ามันยังไม่ใส่ไปวะยิงใหม่ได้ไหมปึ๊บเอ่อใส่ด้านนี้ก็ได้มาปึ๊บออกยังโอเคน่าจะใส่หมดแล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยลองปล่อยน้องหมาเดินมาดิ come on man เดินมาเดินมาเอาล่ะเราจะลองพาน้องหมาเนี่ยมาเดินตรงนี้ดูนะครับผมไหนดูดิได้เปล่าได้เปล่าปึ๊บเอาล่ะนี่ไงใช้ Frost Walker ได้แล้วผมเห็นป่ะเป็นน้ำแข็งเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องหมามันตกน้ำอ่ะอ่าให้มัน teleport ขึ้นมาก่อนโอเคมาลองดูกันใหม่ครับเจ้าตบลงมานี่ฟืบเอาเห็นป่ะเอ้ยเดี๋ยวมันแบบเดินได้นิดนึงอ่ะคือแบบว่าเหมือนมันต้องแบบเดินเรื่อยๆใช่ไหมผลมันถึงจะได้ผลอะไรเงี้ยอ่าผมลองจูงมันดูดิอ่าแป๊บนึงปึ๊บโอเคจูงขึ้นมาก่อนนะครับผมจังหวะนี้เอาล่ะแล้วแบบบังคับมันเดินมาแบบนี้ครับเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นมาก่อนโอเคแล้วก็ต้องประมาณนี้อ่าโอเคมา Frost Walker เอ้ยเดี๋ยวมันดับได้นิดนึงแต่ก็คือได้ผลนะครับผมอ่ะฟื้อปล่อยมันไปแล้วกันนะครับผมโอเคก็ถือว่าแบบหน้าปกคลิปเนี่ยอ่าเป็นของจริงนะครับผมไม่ใช่ clickbait นะครับผมถึงแบบเกราะมันจะไม่ใส่ให้ดูเนี่ยแต่ในตัวมันก็มีเกราะนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองฟันมาให้ดูแล้วกันอ่าเป็นดาบเหล็กแล้วกันนะครับไหนดูได้ปกติเนี่ยมันจะฟันกี่รอบนะครับผมหนึ่ง สอง สองทีตายเลยนะครับอ่ะลองตัวนี้ดูแล้วกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้โหเก้าทีนะครับกว่าจะตายก็คือแบบว่าเนี่ยมันถึกขึ้นจริงๆนะครับผมเอาละฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ